สวัสดีครับ มาดูวิธีผสมปุ๋ยใช้เองนะครับ วันนี้เป็นผสมเป็นสูตร ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ครับ ก็ใช้แม่ปุ๋ยเป็น สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่งลูกครับ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ ยี่สิบห้า กิโลครับ แล้วก็ยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ยี่สิบห้า กิโลครับ ก็ผสมกันจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ที่ผสมใช้เอง เพราะว่าผมทำปีนี้ทำนาสามรอบครับ รอบแรกจะใช้ยูเรียบวกปุ๋ยอินทรีย์ ก็แต่งนาก็เป็น สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ผลสองก็เป็นสูตร ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ ครับ ใช้ใช้ผสมเองแบบนี้ครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ครับ เหตุผลที่ต้องผสมเอง เพื่อให้ได้ธาตุอาหารที่มากขึ้นครับ จาก สิบหก ยี่สิบ ก็ให้เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ครับ จะได้ไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะ เพราะว่าผมหว่านเอง ถ้าใช้ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ก็จะใช้อยู่ที่ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ก็จะต้องหว่านไร่หนึ่งประมาณ สามสิบห้า กิโลครับ ถ้าผสมใช้เองแบบนี้ครับ ก็จะอยู่ที่ไร่หนึ่งไม่เกิน สามสิบ กิโลครับ เพราะว่าธาตุอาหารเยอะ ก็จะมีส่วนต่างของน้ำหนักปุ๋ยที่ผมต้องแบกนะครับ ห้า ลูก สองร้อยห้าสิบ โล ในพื้นที่นา ห้าสิบ ไร่ครับ โดยประมาณ อันนี้ก็ผสมใช้เองเราก็ได้ธาตุอาหารที่มากกว่า ทำให้ข้าวเขียวดีครับ แล้วก็ต้นทุนถูก เพราะว่าถ้าซื้อ ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ ก็จากราคาปี ปีหกห้าหรือปีหกหกเนี่ยครับ ตอนนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ สูตร ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ อันนี้ก็ผสมใช้เองก็ณปัจจุบันก็ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทครับ ก็แพงกว่าสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นิดหน่อยครับ แต่ได้ธาตุอาหารที่เยอะกว่า เราก็ไม่ต้องแบกน้ำหนักมากครับ ก็ได้ธาตุอาหารที่ครบ ช่วยลดต้นทุนครับ แล้วก็ได้ปุ๋ยเต็มสูตร ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มธาตุอาหารในดินสำหรับการผสมปุ๋ยในการใช้ทำนารอบที่สามครับ ขอบคุณครับ